สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเพื่อนพิม ชาแนล นะคะ วันนี้ก็อยากทานอะไรเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะจ๊ะ วันนี้เพื่อนพิมจะมายำ ยำอะไร แอปเปิลเขียวนะจ๊ะ ยำแอปเปิลเขียวนี่ค่ะ แอปเปิลเขียว ใช้ลูกเดียวนะคะ ลูกเดียวแอปเปิลเขียวสดๆใส่ลงไปค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลยนะคะ แอปเปิลเขียว แต่เรายำแบบใส่ผลไม้รวมนะคะทุกคน มีแอปเปิลเขียว มีสับปะรดภูแลนะคะ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ เปรี้ยวอมหวานนะคะ ไม่เปรี้ยวเกิน ไม่เปรี้ยวจนจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด อันนี้ก็ส้มสายน้ำผึ้ง ส้มสายน้ำผึ้งงานนี้ไม่ใส่มะนาวนะจ๊ะ เพราะมีความเปรี้ยวอมหวานอยู่ พอดีพอดี อ่า แล้วก็ อันนี้คือหวานเลยค่ะ หวานล้วนๆ องุ่นนะจ๊ะ หวานล้วนๆเลย เราก็จะไม่ใส่เยอะมากเพราะเขาหวาน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหมูยอรสเผ็ด หมูยอรสเผ็ดนะจ๊ะ สอขอนแก่น ใส่ลงไปค่ะ หมูยอรสเผ็ด ตามไปด้วยเครื่องปรุงนะคะ มี พริกป่น พริกขี้หนูสวน หอมแดง น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ เป็น เขาเรียกพริก พริก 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 พริกกะเกลือ พริกกะเกลือเนาะ พริกกะเกลือที่เราซื้อสับปะรดเขาก็แถมมาให้ ก็เลยเอามาจาดไปเลยนะจ๊ะ อ่า เต็มเลย เต็มเลย เต็มโถ เต็มถ้วย อ่ะ มันจะอร่อยแซ่บ หลายบ่หลายขึ้นอยู่กับนี่จ้ะ เรายำใส่อะไรเพื่อนๆ ใส่ปลาป่นนี่ค่ะ นี่นะคะ ปลาป่น โรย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 หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ปลาป่นพอให้มันนัวนัวนะจ๊ะ ปลาป่นแค่นั้น ตามไปด้วยนี่จ้ะ น้ำบูดู น้ำบูดู อ่า ปึ๊บ ต้องลอง คลุกเคล้าเข้ากันก่อนนะจ๊ะ มากไปน้อยไป เดี๋ยวเราเติมกันได้ เดี๋ยวเราเติมกันได้ เตรียมจานไว้แล้ว เตรียมจานไว้แล้ว โอ้ น้ำบูดู ความเค็มก็น่าจะพอดี เดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลา แมกกาเชฟนิดหน่อยนิดหน่อย พอหอมหอมนิดหนึ่งนะจ๊ะนิดหนึ่งโอเค พริกขี้หนูสวนอยู่ในนี้ เคี้ยวโดนก็จะเผ็ดๆนะจ๊ะ เผ็ดแซ่บแซ่บ หอมมาแล้ว โอ้ย สับปะรดแบบชิ้นใหญ่ๆกันเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆโตๆ เราจะชิม แอปเปิ้ลเขียวนะจ๊ะ อือหือ อร่อยเลิศ อืม อร่อยเลิศเพื่อนๆ แค่นี้อร่อยแล้ว อืม เข้ากันแล้วจ้า จัดไป โชว์โชว์ แค่นี้เสร็จแล้ว อ่าเพื่อนๆ ดูนะคะเนี่ย ใส่จานใส่จาน ถึงจะน่าทานนะจ๊ะ ชิมนิดชิมนิด หมูยอ อือหือพอดี ถ้าตำก็จะมีน้ำน้ำเนาะ แต่เราไม่ตำนะคะ จะไม่ตำนะคะเพื่อนๆ ใส่จาน ให้เสียเวลาทำง่ายทานก็อร่อย โอ้โห ง่ายด้วยอร่อยด้วย ครบสูตรเลยจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุกคน มาลองชิมนะจ๊ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ องุ่นหมูยอสับปะรด ส้มเขียวหวาน แล้วก็ หมูยอ องุ่นนะจ๊ะ อย่าลืมนะ ใส่ปลาป่น ใส่น้ำบูดู นี่นะคะ ชิมกัน แซ่บบัวแซ่บบัว ดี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  ดีดีดี ดีดี อืม ไม่แซ่บไม่รู้จะว่ายังไงนะคะเนี่ย อืม ชอบชวนเพื่อนๆมา แซ่บด้วยกันแซ่บด้วยกัน อืม นี่จ้ะทุกคน อาอัมอาอัมโอเคนะคะหนึ่งคำนะคะ อืม อร่อยมากๆสำหรับคลิปนี้ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะจ๊ะ ไปนั่งทานกันจ้าสวัสดีจ้า